สวัสดีค่ะนักเรียน คลิปสำหรับวันนี้ครูไก่จะสอนทบทวนความรู้เกี่ยวกับหลักการหาค่าของงาน ตามลักษณะการออกแรงแบบต่างๆนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เชิญชมคลิปไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เห็นนะคะทบทวนนะ เวลาเราจะหางานนักเรียนต้องจำ concept งานต้องเอาแรง คูณระยะทาง ตามแนวแรงนะคะ เอาแรงคูณระยะทางตามแนวแรงนี่ อันนี้คือ concept ที่เราต้องจำงานเกิดจากแรงคูณระยะทางตามแนวแรง คำว่าระยะทางตามแนวแรงก็คือ ถ้าเราออกแรงแนวระดับ ระยะทางก็ต้องอยู่แนวระดับ เราออกแรงแนวดิ่ง ระยะทางก็ต้องอยู่แนวดิ่ง นะคะคำว่าแนวเดียวกันเนี่ยอาจจะทิศเดียวกันหรือตรงข้ามกันก็ได้นะคะตัวอย่างแรกเราถ้าเกิดเราออกแรงแนวนี้ แล้วเดลต้า x อยู่แนวนี้ อันนี้คือตั้งฉากกันอันเนี้ยงานเท่ากับศูนย์ เช่นอะไร เช่น หิ้วของ แล้วก็แบกของหรือแบกของก็ได้ค่ะ แบกของถือ นะคะแล้วก็เดินบนพื้นราบ พวกนี้กิจกรรมที่เราบอกว่าเดินหิ้วของแบกของถือของเนี่ย พวกนี้ เนี่ยมันออกแรงแนวดิ่งลูก ออกแรงแนวดิ่ง เมื่อออกแรงแนวดิ่งภาพมันก็จะเป็นแบบนี้อันนี้คือ F นะ แต่เดินบนพื้นราบอันนี้พื้นราบนี่คือเดลต้า x นะ อันเนี้ยเดลต้า x มันไปทางด้านนี้ เพราะฉะนั้นกิจกรรมพวกนี้ก็จะทำให้งานเป็นศูนย์เข้าใจนะ นะคะ ต่อไปถ้าเราออกแรง แบบนี้ ก็คือเราออกแรงดึงในแนวนี้ แล้วก็เดลต้า x ก็อยู่แนวเดียวกัน อันเนี้ย งานเนี่ยไม่เท่ากับศูนย์แต่งานเป็นบวก งานเป็นบวกถ้าออกแรงแบบนี้นะคะโดยสมการก็จะเป็น F คูณกับเดลต้า x F คูณกับเดลต้า x เลย ออกแรงแนวไหนระยะทางเท่าไหร่เอามาแทนค่ากัน ถ้าไม่รู้ก็หาจาก กฎของนิวตัน กับสมการการเคลื่อนที่นะคะ ทั้ง3อันนี้นะต่อไป ถ้าเราออกแรง แนวนี้ แต่เดลต้า x อยู่แนวนี้ อันเนี้ยงานก็ไม่เป็นศูนย์แต่งานเป็นลบ เราจะเห็นว่าแรงกับทิศการกระจัดมีทิศตรงข้ามกันหรือ ถ้าเป็นวัตถุเนี่ยนะฮะ อันนี้ก็ตัวอย่างเช่น วัตถุก้อนนี้มีแรงกระทำคือแรงดึง กับแรงเสียดทาน ซึ่งมีทิศตรงข้ามกัน อันนี้ก็จะเป็นเดลต้า x ถ้าถามงานของแรง F นะฮะครูเขียนตรงนี้ ก็จะเป็นบวก เพราะว่า F กับเดลต้า x มีทิศเดียวกันเห็นไหมอันนี้นะ อันนี้ก็จะเป็น W เท่ากับ F คูณเดลต้า x แต่ถ้าถามงานของแรงเสียดทาน แรงเสียดทานอยู่ตรงนี้นะ มีทิศตรงข้ามเห็นไหม ก็จะเป็นลบ ซึ่ง W ก็จะเป็นลบ F คูณเดลต้า x นะคะ นี่งานของแรงเสียดทานนะ หรือถ้าเป็นแนวดิ่ง ถ้าเป็นแนวดิ่ง เช่น เราออกแรงดึงวัตถุ ด้วยแรง F แต่ในแนวดิ่งก็จะมี mg นะคะ แล้วก็เดลต้า x ขึ้นไปทางด้านนี้ นั้นเราก็จะเห็นว่า ตัว F กับเดลต้า x มีทิศเดียวกันดังนั้นครู ถามหางานของแรง เราก็จะได้บวก ซึ่งเกิดจาก W เนี่ยเท่ากับ F คูณเดลต้า x แต่ถ้าเป็นงานของน้ำหนักคืองานของ mg mg มีทิศลงเดลต้า x มีทิศขึ้น งานก็จะเป็นลบ ดังนั้น W ก็จะเป็น mg นี่ครูขอเปลี่ยนให้เป็นตัว h ก็แล้วกันนะคะ เพราะแนวดิ่งเราจะใช้ตัว h จะได้ดูง่าย อันนี้ก็เป็น F อันนี้ก็เป็น F คูณ h อันนี้ก็เป็น mg คูณ h ใช่ไหม เข้าใจเปล่า อันนี้ก็ใส่เครื่องหมายอะไรเข้าไป ลบข้างหน้า ลบข้างหน้า เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นหลักการของมัน พอได้ไหมคะ หรือถ้าเกิดเราออกแรงแบบนี้
พอได้ค่ะ
ออกแรงแบบนี้นะคะ ถ้าเราออกแรงแบบนี้ ออกแรงแบบนี้ แรงนี้ทำมุมกับแนวระดับนะคะ แต่ว่าวัตถุเนี่ยเคลื่อนที่ นักเรียนก็จะเห็นว่าเดลต้า x กับ F เนี่ยมันไม่ได้อยู่แนวเดียวกัน นักเรียนก็เลยต้องแตกแรง แตกแรงออกมา แนวนี้ เส้นนี้ติดกับมุมตรงนี้ก็จะเป็น F cos เซตา และอีกอันก็จะเป็น F sin เซตา ในกรณีที่มีแรงเดียวนะคะแล้วเราจะเห็นว่าแรงที่อยู่แนวเดียวกันที่คือ F cos นั้นตามรูปนี้ W ก็จะเป็น F cos เซตาต้องเอาแรงที่อยู่แนวเดียวกันที่มาคิดนะก็จะเป็นตัวนี้ นะคะ หรือ ถ้าเกิดออกแรง ในทิศทำมุม กับแนวดิ่ง อันนี้ F ค่ะแล้วก็ทำมุมอย่างนี้เหมือนกัน อันนี้การกระจัดไปทางด้านนี้ นักเรียนก็จะเห็นว่าแรงไม่ได้อยู่แนวเดียวกับการเคลื่อนที่อีกแล้ว เราก็ต้องแตกแรงนะคะก็สองแนวเหมือนเดิม แรงก็อยู่สองแนวนี้เหมือนเดิมแต่ตรงนี้จะเป็น F sin ละ เพราะมุมมันติดกับตรงนี้มุมติดกับเส้นไหนเส้นนั้นเป็นคอสนะ คะตรงนี้นะ ดังนั้นข้อนี้สมการแรงที่ทำให้เกิดงานคือ F อะไร ที่ทิศเดียวกันที่
F ไซน์
F sin
ค่ะ
ดีมาก F sin เซตาแล้วก็คูณกับเดลต้า x นะคะอันนี้ครูพูดคร่าวๆนะคะ ต่อไปค่ะทีนี้ถ้าเกิดเจอโจทย์แบบว่า ไม่รู้ ถ้าไม่รู้ แรง นะว่าเป็นเท่าไหร่ส่วนใหญ่เนี่ยจะ เป็นกรณีที่ถ้าไม่รู้ F เนี่ย เป็นโจทย์ ที่ มีแรงกระทำ ส่วนใหญ่นะใช้คำว่าส่วนใหญ่ก็แล้วกัน โจทย์เป็นโจทย์ที่มีแรงกระทำ มากกว่า1แรง นะคะถ้าไม่รู้ F นี่ทำยังไง ถ้ามีโจทย์เกิดจากมีแรงกระทำมากกว่า1แรงเนี่ยถ้าไม่รู้ F เนี่ย ต้องหา F จากกฎ ของนิวตัน กฎของนิวตันที่เราจะหา F เนี่ยมี2ข้อคือ กฎข้อ1กฎข้อ1คือแรงลัพธ์เป็น0รู้ได้ยังไงว่าจะใช้กฎข้อที่1ก็คือ keyword มันจะบอกเราว่า นะคะก็คือ V คงตัว เจอคำว่าประโยคตรงนี้ V คงตัวเมื่อไหร่ ก็คือใช้กฎข้อนี้การใช้กฎข้อนี้ก็คือเอาแรงสองข้างมาเท่ากัน แรงที่อยู่แนวเดียวกับการเคลื่อนที่นะจับมาเท่ากัน นะ เข้าใจที่ครูพูดนะคะ แรง สองข้าง มาเท่ากัน นำแรงสองข้าง มาเท่ากัน ตรงนี้ <coughs> ต่อไปถ้าเป็นกรณีที่ ใช้กฎข้อ2เนี่ยครูวาดรูปให้ดูก่อนดีกว่า นะคะตัวอย่างเช่น มีแรงดึง แล้วก็มีแรงเสียดทาน ถ้ามีแรงเสียดทานหนูเขียน N เขียน mg นะคะ ในแนวนี้ จะเห็นว่ามีแค่ นะคะแนวนี้จะมีแค่ N กับ mg นะ อันนี้ N จะเท่ากับ mg นะคะโอเคถ้าเขาเขียนว่า V คงตัวเดี๋ยวเก็บเดี๋ยวนะคะขอย้ายก่อนเดี๋ยวมันซ้อนกันเยอะนักเรียนอ่านไม่ออก อันนี้ครูเขียนก่อนว่า V คงตัวนะ V คงตัวลงแนวนี้นะคะ แนวดิ่ง แนวนี้นะคะ มีแค่2แรง N เท่ากับ mg อันนี้ V คงตัว วิธีการ V คงตัวแรงลัพธ์เป็นเท่าไหร่คะ
แรงรับเป็นศูนย์
แรงลัพธ์เป็น 0ก็เอาแรงสองข้าง
ศูนย์ค่ะ
แรงสองข้างที่อยู่แนวเดียวกันเคลื่อนที่คือแนวนี้ใช่ไหม มาเท่ากันหนูก็จะได้ F ดึงเท่ากับ F เสียดทานเนี้ยค่ะ เข้าใจไหมลูก
ใช่
F ดึงเท่ากับ F เสียดทาน งั้นถ้าโจทย์บอกแรงเสียดทานมาเลยเป็นนิวตันมาเลยเช่นบอกแรงเสียดทานเท่ากับ4นิวตันก็หมายความว่าแรงนี้ก็เป็น4นิวตันด้วย แต่ถ้าโจทย์บอก เป็นสัมประสิทธิ์มาให้เราคือตัวมิวเนี่ย ถ้าบอกสัมประสิทธิ์มาหนูก็ต้องเปลี่ยนตรงนี้เป็นมิว n นะคะมิว n ถ้าบอกแรงเสียดทานมาเลยก็คือสิ้นสุดแค่นี้ สิ้นสุดแค่นี้ แรงเสียดทานเป็นเท่าไหร่แรงดึงก็เป็นเท่านั้นเช่นเป็น10นิวตัน F ก็เป็น10แต่ถ้าไอเนี้ยไม่บอกมาตรงๆบอกมาเป็นสัมประสิทธิ์คือบอกมาเป็นตัวมิวเนี่ยหนูต้องเปลี่ยน F ตัวเนี้ยให้เป็นมิว n และ n คืออะไรคะ mg อยู่ตรงนี้ นะเรียนก็จะได้มิว mg นี่คือค่า F ออกมาแล้วค่ะลูก งั้นก็เอาไปใส่ในเดลต้า x ได้พอได้ไหมคะ นะอันนี้คือแบบอันที่หนึ่ง
พอได้
อันนี้คือเป็นกฎข้อ1ทีนี้ถ้าเป็นกฎข้อ2กฎข้อ2ค่ะ กฎข้อ2ก็คือซิกมา F เท่ากับ ma นะเก็บกฎข้อ2เนี่ยรู้ได้ยังไงว่าเป็นกฎข้อ2ก็คือ มี A ใช่ไหม หรือ มีการเปลี่ยน ความเร็ว โดยโจทย์ไม่ได้บอก A โดยตรงค่ะลูกมีการเปลี่ยนความเร็วเช่น เคลื่อนที่จากหยุดนิ่งแล้วก็มีความเร็วเป็นเท่านั้นเท่านี้เนี่ยอันนี้คือมีการเปลี่ยนความเร็วก็จะเกิดความเร่งเกิดขึ้น นะคะ อันเวลาเราจะใช้สมการดูรูปภาพ เราก็สมมติว่าเป็นโจทย์อันเดิม เป็นโจทย์อันเดิมออกแรงเหมือนเดิม ออกแรงเหมือนเดิมอันนี้ก็เหมือนเดิมทุกอย่างเลย แต่เราบอกว่าเคลื่อนที่ไปในทิศนี้ด้วยความเร่ง นะคะเคลื่อนที่ไปในทิศนี้ด้วยความเร่งเราก็ใช้กฎข้อที่2ก็คือ เอาอะไรวะเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นซิกมา F เท่ากับ ma นักเรียนก็เอาแรงที่เคยจับมาเท่ากันมาเท่ากันไม่ได้ละเราต้องเอามารวมข้างนี้ซึ่งก็คือ2อันนี้ ที่อยู่ทิศเดียวกับ A นะคะอย่าลืมนะแรงที่จะเอามาใส่ต้องอยู่แนวเดียวกันทันทีมันมีที่ตรงข้ามกันเอามาลบกันอันนี้คือ F ก็เป็น F ดึงลบด้วย F เสียดทาน เท่ากับ ma แล้วก็ ถ้าไม่บอก F มาก็เปลี่ยนเป็น mu n เท่ากับ ma นะฮะ หรือนักเรียนจะย้ายข้างก่อนก็ได้ ถ้าเราย้ายข้างก่อน เราจะหา F ใช่ไหม เราก็จะได้ F ตัวนี้ลบย้ายมาเป็นบวก แล้วเปลี่ยน F ตัวนี้เป็น mu n แต่ n มันคือ mg ค่ะ อย่างนี้ ก็ได้ F ออกมาแล้วค่ะแล้วก็เอาไปคูณกับเดลต้า x หลักการเดียวกันนะคะคืออันนี้เป็นตัวอย่างว่ามันต้องอยู่แนวเดียวกันขึ้นที่งั้นถ้านักเรียนเจอโจทย์ที่ มันไม่มันมีแรงเสียดทานแต่เราออกแรงแนวนี้ แต่ยังคงมีแรงเสียดทาน หลักการเหมือนเดิม ก็คือนักเรียนต้องแตกแรงตรงนี้เป็น F cos theta ตรงนี้เป็น F sin theta ตรงนี้มี N ตรงนี้มี mg แล้วไปทางด้านนี้ด้วย v คงตัว อันนี้คือ delta x นะคะ หลักการเหมือนเดิม เอาแรงถ้า v คงตัวแรงสองข้างมาเท่ากัน แต่ต่างกันตรงนี้ค่ะ ตรง n จะไม่เท่ากับ mg ละ เพราะว่าแนวดิ่งมี3แรง ในรูปนี้ n บวก f sin เซตาซึ่งมันมีทิศขึ้นเหมือนกัน เอามาบวกกัน ไปเท่ากับ mg n ก็จะเป็น mg ลบ f sin เซตาอันนี้คือค่า n ที่เราจะเอาไปใช้นะคะ พอหางาน ถ้าสมมติไม่รู้แรงนะซิกมา F เท่ากับ0ถ้าไม่รู้แรง หนูจับแรงสองข้างมาเท่ากันก็คือ เอาแรงนี้แนวเดียวกันเห็นไหม ก็จะเป็น F cos เซตาเท่ากับ F เสียดทาน แต่ F ตัวนี้คือ mu n n คืออะไร เป็น mg ลบ f sin นักเรียนย้ายข้างมา ก็เป็น mu mg เอาวงเล็บออก ตรงนี้ก็ลบ mu f sin เซตานะคะ ย้าย f กับ f เราแทนตัวเลขเนี่ย มันก็เอา f กับ f มาไว้ข้างเดียวกัน ก็หาออกมาว่า f เป็นเท่าไหร่ อันนี้รู้สึกจะไม่ได้ออกข้อสอบนะคะ แต่เผื่อหาให้เป็นนะ โอเคผ่านไหมอันนี้
ผ่านค่ะ
ได้ปะ งั้นถ้าไปดูบนพื้นการทำงานแนวดิ่งบ้าง ทำงานแนวดิ่งนี่สไลด์พอกันนะคะ กรณีทำงานแนวดิ่ง งานแนวดิ่งนะคะ งานในแนวดิ่ง ครูให้นักเรียนใช้จุสูตรอันนี้เลย W เท่ากับ mgh งานในแนวดิ่งกับงานในแนวดิ่ง เช่น วัตถุเนี่ย มีมวล m เราออกแรงดึง F เพราะนั้นน้ำหนักตรงนี้ก็จะเป็น mg เราดึงขึ้นมา ทำให้มวล m เนี่ย ขึ้นไปสูงจากเดิมเนี่ยเท่ากับ h นะคะโดยโจทย์ไม่ได้บอกอะไรเลยเนี่ยถ้าโจทย์ไม่บอกอะไรเลยว่าเคลื่อนที่ด้วยความเร่งหรือความเร็วคงตัว นักเรียน concept มันคือเอาแรงคูณระยะทางตามแนวแรง นะคะ ถ้า V คงตัวถ้าบอกว่า V คงตัว หรือไม่พูดอะไรเลยว่ามีความเร็วคงตัวหรือความเร่งก็ให้ถือว่ามันเป็นแบบนี้นะให้คิดว่ามันเป็น V คงตัวซะเมื่อ V คงตัวแรงลัพธ์ก็เป็นเท่าไหร่ แรงลัพธ์ก็เป็น
ศูนย์ค่ะ
0เมื่อแรงลัพธ์เป็น0ก็แรงแนวเดียวกันก็ที่จับมาเท่ากันก็คือ F เท่ากับ mg เราก็ได้ F กับ mg เท่ากันค่ะ งั้นพอเราไปหางาน concept มันคือเอาแรง คูณระยะ ตามแนวแรงใช่ไหม ในที่นี้แรงเราคือ F ระยะตามแนวแรงก็คือ h แต่ F มันคือ mg ที่เราหามาเมื่อกี้ค่ะได้ h ก็เลยได้สมการนี้ออกมาก็คือตัวนี้ เพราะฉะนั้นถ้าโจทย์บอกงานในแนวถามงานในแนวดิ่งนักเรียนใช้นี่เลยนะแต่ต้องเป็นแบบมี ความเร็วเป็นยังไงลูก คงตัว คือโจทย์จะใช้คำว่ามีความเร็วคงตัวหรือไม่บอกว่าเคลื่อนที่แบบไหนให้คิดเป็นแบบนี้ไปเลยนะคะก็คือใช้สูตรนี้ไปเลยเข้าใจไหมลูก
เข้าใจ
เข้าใจค่ะ
นะคะ กับอีกอันนึง บนพื้นเอียงลูก นะคะ ถ้าทำงานบนพื้นเอียง ทำงานบนพื้นเอียง พื้นเอียงนี้ โจทย์จะบอกส่วนใหญ่โจทย์จะไม่บอกความยาวเราควรจะให้ความยาวพื้นเอียงเป็น L นะแล้วก็ความสูงเป็น h พื้นเอียงยาว L ความสูงเป็น h ถ้าเราออกแรง นะฮะเราจะออกแรงแนวนี้ คือแนวขนานกับพื้นเอียงแล้ววัตถุเนี้ยก็จะมี mg นะคะ นั้นถ้าตรงเนี้ย ถ้าเคลื่อนที่ขึ้น ด้วย v คงตัว เคลื่อนที่ขึ้นด้วย v คงตัวแสดงว่าแรงลัพธ์เป็นศูนย์ตามหลักของงานนะคะ หลักของงานนักเรียนเรียนตอนม.ต้นเนี่ย หลักการคงค่าของงานเนี่ยเราจะบอกว่า งานที่ ให้ เท่ากับงานที่ได้ ถ้ากรณีที่ไม่มีการสูญเสียพลังงานเลยนะ งานที่ให้เป็นงานของแรง ที่เราออก ซึ่งแรงเนี่ยอยู่แนวเดียวกับความยาว ก็เป็น F คูณ L กับงานที่ได้เป็นงานของน้ำหนักค่ะ น้ำหนักเป็น mg ซึ่งอยู่แนวเดียวกับ h ก็เป็น mg คูณ h อันนี้ นั่นหมายความว่า ถ้าครูถาม งาน ของแรง F นักเรียนต้องเอา W เกิดจาก F คูณ L นะ ถ้าถามงานของน้ำหนัก นักเรียนจะต้องเอา mg คูณกับอะไรคะ h นะ เข้าใจที่ครูพูดไหม งั้นครูนึกออกว่าถ้าเราแบกของหรือหิ้วของเนี่ย
เข้าใจค่ะ
เราแบกของหิ้วของไป นะเดินขึ้นอันนี้ไปละครูถือของไปได้ ถือของขึ้นไปเดินขึ้นพื้นเอียง การแบกของถือของ เราออกแรงแนวดิ่งหรือแนวขนานกับพื้นเอียง เราออกแรง
แนวดิ่งค่ะ
เราออกแรงแนวดิ่งนะการออกแรงถือของหิ้วของเนี่ยเป็นการออกแรงแนวดิ่งอันนี้เราออกแรงแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็ต้องเป็น mg ใช่ไหม แล้วเราจะเห็นว่าเราออกแรงแนวดิ่งนั้นในที่นี้ควรจะใช้สูตรอันที่หนึ่งหรืออันที่สองคะ
อันที่สองค่ะครู
อัน
อันที่สองนะลูกเพราะนั้นหนูออกแรงแนวดิ่งก็เอาน้ำหนักนั้นตามภาพรูปนี้ เดินหิ้วของ ขึ้นพื้นเอียง นะเขาไม่ได้บอกเคลื่อนที่แบบไหนนักเรียนก็ W เท่ากับ mgh ใช่ปะ
ใช่ค่ะ
นะคะแต่ถ้าเป็นการออกแรงลาก ออกแรงลาก เราไม่ได้เดินขึ้นพื้นเอียงเราออกแรงลาก เราไม่ได้ยกของนะคะเราออกแรงลากอันนี้อย่างนี้ ออกแรงลากต้องเป็นแบบนี้ออกแรงลากแรงดึงแรงผลักแรงฉุดแรงต้องอยู่แนวนี้เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องเอา F คูณกับความยาวพื้นเอียงตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคนะลูกนะคะ ทีเนี้ย F จะเป็นเท่าไหร่ ถ้าสมมติในกรณีออกแรงลากบนพื้นเอียง กรณี หางาน เมื่อออกแรงบนพื้นเอียงเมื่อออกแรง กระทำ กับวัตถุ บนพื้นเอียง อันนี้ทวนให้ละเอียดเลยนะเนี่ย ครูก็พูดซ้ำเงี้ย5ห้องอะ ถ้าสมมติเราออกแรง มีโจทย์ข้อหนึ่ง ถ้าเอาวัตถุวางอยู่ข้างบน แล้วมันถลายลงมาเอง มันถลายลงมาเองเพราะอะไรเราไม่ต้องออกแรงผลักเนี่ยมันก็ไหลลงมาได้ ถ้าพื้นเอียงไม่มีแรงเสียดทาน พื้นเอียงไม่มีแรงเสียดทานนักเรียนแรงลงเนี่ย ตอนแรกเราต้องมีความรู้เดิมก่อนว่า วัตถุที่วางอยู่บนพื้นเอียงเนี่ยมีแรงอะไรกระทำบ้าง1คือ mg และเราต้องแตก mg เป็น2แรง2แนว2แรงใช่ไหม ซึ่งแนวขนานกับพื้นเอียงกับแนวตั้งฉาก แนวขนานกับพื้นเอียงจะชื่อ mg sin เซตา แนวตั้งฉากกับพื้นเอียงจะชื่อ mg cos โดยมุมตรงนี้เท่ากันแล้วก็ตรงนี้ก็คือ n อันนี้คือสิ่งที่เราต้องรู้นะคะ นั้นถ้า โจทย์ไม่มีแรงเสียดทานครูให้เขียนเฉพาะแรงในแนวขนานอย่างเดียว นั้นตรงนี้จะเป็น mg sin แล้วก็ความยาว L นั้นถ้าเกิดปล่อยให้วัตถุถลายลงมา ถลายคือลื่นลงไปเองลูกถลายคือลื่นลงไปเอง แรงที่ทำให้มันลงมาได้ก็คือ mg sin นั้นงานในที่นี้ จากแรงคูณระยะทางเนี่ยแรงในที่นี้คือ mg sin เซตา คูณกับ L นะอันนี้ถ้า ถลายลง นะคะถลายลงคือไม่มีแรงเสียดทานมันไหลลงมาเองถ้ามีแรงเสียดทานมันก็จะหยุดนิ่งอยู่บนพื้นเอียงนั่นแหละ แต่ถ้าเกิดเปลี่ยน ให้มันเคลื่อนที่ขึ้น เคลื่อนที่ขึ้นไม่มีแรงภายนอกได้ไหม วัตถุอยู่ข้างล่างสุดแล้วขึ้นไปบนพื้นเอียงเองได้ไหมลูก
ไม่ได้ครับ
วัตถุไม่ได้นะคะถ้าวัตถุอยู่ล่างสุดแล้วมันไม่สามารถขึ้นไปเองได้หรอกเราต้องออกแรงฉุดมันขึ้นไป นั้นถ้าเกิดวัตถุพื้นนี้มันมีแรงเสียดทาน เราออกแรงฉุดขึ้นไป แล้วก็เคลื่อนที่ขึ้น ด้วย v คงตัว แต่มีแรงเสียดทานแรงเสียดทานก็ต้องมีทิศลง แต่ในที่นี้เราบอกแล้วว่า แรงแนวนี้ต้องเป็นอะไรเสมอ
เป็นสาย
mg sin เซตานะคะอย่าลืมนะ mg แนวนี้ อันนี้ n แล้วก็ mg cos เซตา นะคะ เราจะเห็นว่าถ้าเราจะหางานจากแรงตัวเนี้ย เราต้องหาก่อนว่าแรงนี้เป็นเท่าไหร่แต่โจทย์บอกว่าแรงลัพธ์เป็น0เพราะ V คงตัว จับแรงแนวการเคลื่อนที่มาเท่ากันแนวการเคลื่อนที่คือแนวนี้ซึ่งมีทั้งหมด3แรง เราก็จะได้ว่า F เท่ากับ mg sin เซตา บวกกับ F ใช่ไหมลูก
ใช่
ใช่ไหม นะคะอันนี้บวกกับ F ตัวนี้ นักเรียนก็แทนค่าไป mg sin เซตาซึ่งเราไปดู F F คือ mu n แต่ n มันคือ mg cos มันก็เป็น mu mg cos เซตาหนูก็แทนไป ตึ้ง อย่างนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนหลังจากที่ครูทบทวนให้แล้ว หวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจในเรื่องของการหาค่าของงานมากขึ้นในคลิปต่อไปครูจะเฉลยแบบฝึกหัดนะคะเกี่ยวกับการคำนวณหาค่าของงานตามลักษณะของแรงที่มากระทำในแบบต่างๆติดตามตอนต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า